สวัสดีครับครับคลิปต่อไปดู220กันต่อครับ คันนี้ เมื่อก่อนเป็นคู่กับรถของกันของผมนะครับ เพราะว่าไปซื้อมาจากที่เดียวกันครับ เมื่อก่อนอยู่รัตดาครับที่เดียวกันครับ คันนี้ที่ผมลงขายวันก่อนนะครับ แล้วก็น้องก็ไปซื้อครับ มันคู่กับคันนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยคู่กันครับเถ้าแก่เดียวกันครับเมื่อก่อน อันนี้การเร่งสายนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าครับยูโร2ครับ เป็นเครื่อง220เต็มนะครับ220เทอร์โบครับ ไม่ดีนี่เหรอ บ่อนี้นะครับถ้าว่าแรงม้าตั้งแต่175ลงมาครับไม่ต้องมาเลยครับ เพราะว่า175ลงมาก็ไม่ต้องมาวิ่งนะครับ วิ่งไม่ไหวครับ เพราะว่ารถแบ็คโฮก็ ดันท้ายทุกเที่ยวทุกเที่ยวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แต่มาบ่อนี้ต้อง195ขึ้นนะครับ เพราะว่าทางขึ้นมัน เริ่มชันตั้งแต่ทางขึ้นเลยนะครับ เสียดายครับวันนี้หัวยาวยังไม่มาครับ หัวยาวกันสีเขียวนะครับยักษ์เขียวครับ ยังไม่มาครับ ถ้ามาแล้วว่าจะจัดให้สักคลิปนะครับ วันนี้มีฮีโน่ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีซูซุอยู่หนึ่งคันนะครับร็อกกี้นะครับ195ครับ ส่วนมากจะเป็นฮีโน่แมกก้าทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ คันนี้แล้วก็คันนี้เมื่อก่อนก็อยู่ที่เดียวกันนะครับอยู่เถ้าแก่เดียวกันครับอยู่อำเภอรัตดาครับ ไอ้คันนี้เถ้าแก่ผมไปซื้อมาก่อนนะครับแล้วไอ้คันหลังนี้ผมก็พาน้องก็ไปซื้อนะครับ เจ้าของรถคันนี้ครับ <coughs> ก็ตอนนี้มีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับไอ้คันที่ว่าผมบอกขายอยู่1 ล้านนะครับ แต่ว่าไอ้คันนั้นมันเป็นซีรีส์500เลยนะครับ แกบอกขายอยู่1 ล้านห้ามต่อรองนะครับ แต่ว่าแกเปลี่ยนหัวเก๋งใหม่นะครับเป็นหัวญี่ปุ่นครับ มีไอ้หลง165หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันครับ แน่นอนนะครับว่าต้องรุ่นท้ายแน่ครับ165นะครับ ไอ้หลง165ครับ ปีนแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นยางเก้ากับยางพันนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ